But Dr. Brown is about to change all that.
ยอมรับแบบไม่อายแหละครับว่าสกู๊ปณวันนี้ผมเองไม่มั่นใจเลยครับว่าจะยังมีคนรู้สึกว่าหนังที่มีอายุกว่า 30 ปีเรื่อง Back to the Future หรือว่าเจาะเวลาหาอดีตเรื่องนี้ยังเป็นของที่น่าสนใจสำหรับคนดูหนังยุคปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน แต่ไหนๆ Netflix เขาก็เอา Back to the Future กลับมาฉายให้ดูแล้ว ผมจะถือโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับ ที่เราจะได้กลับไปเล่าเรื่องราวของหนังย้อนเวลา หรือว่า Time Travel Movie ที่ประสบความสำเร็จเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์เรื่องนี้ครับ Back to the Future เจาะเวลาหาอดีต คงจะมีไม่มากนักหรอกครับสำหรับหนังที่จบไปแล้วกว่า 30 ปี แต่ณวันนี้ยังมีแฟนๆที่เขาชอบหนังเรื่องเดียวกัน กลับมาร่วมเฉลิมฉลองหนังที่พวกเขารัก จนกลายเป็นเทศกาลประจำปีแบบนี้ครับ แล้วใช่ครับ Back to the Future คือหนึ่งในหนังที่สามารถสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ขึ้นมาได้เป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งก่อนที่หนังย้อนเวลาเรื่องนี้จะกลายเป็น Back to the Future อย่างทุกวันนี้ต้องบอกว่าเส้นทางการเริ่มต้นของมันเนี่ยขรุขระไม่ใช่เล่นเลยครับ โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นของหนังที่เริ่มจาก 2 คนนี้ครับโรเบิร์ต ซิมคิสผู้กำกับและบ๊อบเดลโปรดิวเซอร์ ทั้งสองคนมีความฝันคล้ายๆกันนะครับ ก็คือชอบหนังไซไฟแล้วก็อยากจะทำหนังที่เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาครับ โดยพล็อตทั้งหมดกับการเดินทางของมาร์ตี้แม็กฟลายในหนังเรื่อง Back to the Future เนี่ยมันเริ่มต้นจากคำถามส่วนตัวของบ๊อบเดลครับว่า มันจะเป็นยังไงถ้าเราย้อนกลับไปสมัยเราเป็นวัยรุ่น แล้วไปเจอพ่อตัวเองเป็นไอ้พวกขี้แพ้ หรือว่าแย่กว่านั้นคือการย้อนเวลาแล้วไปเจอแม่ที่ไม่ได้รักนวลสงวนตัวเหมือนที่เล่าให้ลูกๆฟัง นั่นแหละครับ พวกเขาเริ่มจากตรงนั้น แล้วมันก็กลายเป็นบทภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องของมาร์ตี้แม็กฟลายเด็กหนุ่มที่ย้อนอดีตไปเจอกับพ่อแม่ของตัวเองในช่วงวัยรุ่นครับ ซึ่งระยะทางก่อนที่บทภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future จะเสร็จเรียบร้อยจนถึงการเปิดกล้องถ่ายทำกันเนี่ยโรเบิร์ตซิมคิสผู้กำกับเล่านะครับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สิ้นหวังเหลือเกินครับ เพราะว่าหลังจากตัวซิมคิสและบ๊อบเดลเขียนงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเขาหอบเอาบทภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future ไปเสนอสตูดิโอใหญ่ๆหลายที่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซิมคิสและเดลกับบท Back to the Future ของพวกเขาถูกปฏิเสธโดยสตูดิโอต่างๆในฮอลลีวูดมากถึง 40 แห่งครับจนกระทั่งพวกเขาได้เจอกับดิสนีย์ ไอ้ที่โรเบิร์ตซิมคิสกับบ๊อบเดลไปเจอกับดิสนีย์เนี่ยเป็นเพราะว่าสตูดิโอที่ปฏิเสธพวกเขาเนี่ยคิดว่าพล็อต Back to the Future น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับ Disney Picture ณช่วงเวลานั้นมากกว่าครับ ซึ่งทันทีที่ผู้บริหาร Walt Disney Picture ได้อ่านบทภาพยนตร์ Back to the Future ทั้งหมด โรเบิร์ตซิมคิสเล่านะครับว่าแกกับบ๊อบเดลเนี่ยโดนด่าเละเลยครับ ผู้บริหารของวอลต์ดิสนีย์เวลานั้นบอกกับทั้งคู่ว่า นี่แกจะบ้าเหรอที่นี่ดิสนีย์นะ ใช่ครับ ฉากที่มีปัญหาและทำให้วอลต์ดิสนีย์ปฏิเสธ Back to the Future ก็คือฉากที่มาร์ตี้แม็กฟลายย้อนเวลาแล้วบังเอิญไปจูบกับแม่ของตัวเองตอนสาวๆอยู่นี่แหละครับ คือสำหรับเจ้าของหนังคนเขียนบทขึ้นมาเนี่ยคิดว่ามันเป็นอารมณ์ขันครับแต่สำหรับวอลต์ดิสนีย์ณช่วงเวลานั้นมันดูเป็นอะไรที่อื้อฉาวไม่เหมาะสมและเกินเลยอย่างแรงครับ นั่นแหละครับ สตูดิโอใหญ่ๆ ไม่ว่าจะสำนักไหนก็ไม่มีใครตอบตกลงผลิตหนังเรื่อง Back to the Future จนกระทั่งโรเบิร์ตซิมคิสกับบ๊อบเดลได้เจอกับสตีเวนสปิลเบิร์กที่เพิ่งจะประสบความสำเร็จจาก Jaws มาครับสปิลเบิร์กรู้สึกว่าบทภาพยนตร์ที่ทั้งคู่ถืออยู่เนี่ยหนังย้อนเวลาเรื่องนี้มันน่าสนใจนะ แกก็เลยช่วยผลักดัน Back to the Future ไปที่ Universal Picture ครับซึ่งไอจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะขรุขระของ Back to the Future อย่างที่บอกมันแค่จุดเริ่มต้นครับระหว่างทางปัญหาของหนังเรื่องนี้ก็มีมากมายไม่แพ้กันครับตั้งแต่เรื่องของนักแสดงนำ อย่างที่เรารู้นะครับว่าไมเคิลเจฟ็อกซ์ที่รับบทเป็นมาร์ตี้แม็กฟลายเนี่ยแกคือสัญลักษณ์แกคือภาพจำที่สำคัญของหนังชุดนี้นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วแรกเริ่มเดิมทีไมเคิลเจฟ็อกซ์ไม่ได้เป็นเจ้าของบทมาร์ตี้แม็กฟลายครับ ข้อมูลนี้แฟนๆ Back to the Future น่าจะพอเคยได้ยินมาบ้างครับว่า cast แรกของหนังเรื่องนี้เนี่ยความจริงแล้วเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่กำลังมีผลงานในช่วงเวลานั้นแกมีชื่อว่าเอริก สโตลครับ ซึ่งอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละครับโรเบิร์ต เซเมคิสเปิดกล้องถ่ายทำหนัง Back to the Future โดยมีเอริก สโตลแสดงนำไปเรียบร้อยแล้วครับตัวผู้กำกับเองอธิบายว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวแกเองจำเป็นจะต้องเปิดกล้องครับเพราะว่า Universal เนี่ยวางกำหนดการเอาไว้อย่างชัดเจนถ้าไม่เปิดกล้องก็ไม่ต้องทำเงื่อนไขมันเป็นแบบนี้ครับเท่ากับ Back to the Future ก็เลยไม่มีเวลาให้กับการ casting อะไรมากมายนักใช่ครับพวกเขาตัดสินใจใช้เอริก สโตลเป็นพระเอกของเรื่องครับ ตัวซิมคิสแกบอกว่าแกรู้สึกอยู่แล้วครับว่าเอริก สโตลเนี่ยไม่ work ว่ะคือแกเล่นดีนะแต่อารมณ์ขันของเอริกเนี่ยมันไม่ตรงกับที่แกแล้วก็บ๊อบเกลวางเอาไว้ครับตอนถ่ายทำอยู่เนี่ยโรเบิร์ตซิมคิสก็คิดอย่างเดียวแหละครับว่าไม่เป็นไรหรอกถ่ายไปสักพักเดี๋ยวมันก็คงจะ work เองซึ่งวิธีการคิดแบบนี้เนี่ยผิดครับเพราะมันทำให้โรเบิร์ตซิมคิสทำงานถ่ายทำ Back to the Future ที่มีเอริก สโตลเป็นนักแสดงนำต่อเนื่องไปจนถึง5สัปดาห์ครับ พอเวลาผ่านไป 5 สัปดาห์เนี่ยสิ่งที่เขาคิดว่ามันควรจะ work สักทีเนี่ยมันก็ไม่ work ครับจนสุดท้ายโรเบิร์ตซิมคิสต้องคุยกับบ๊อบเดลว่าเราต้องหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้ สองคนที่ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์วันสำคัญวันนั้นนะครับก็คือคริสโตเฟอร์ลอยครับที่แสดงเป็นดร.เอมเมต บราวน์แล้วก็โทมัสวิลสันที่เล่นเป็นบิฟในเรื่องครับนักแสดงทั้งคู่เล่าตรงกันนะครับว่าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยทีมงานก็ออกมาประกาศครับว่าวันนี้ไม่มีการถ่ายทำนะก่อนที่โปรดิวเซอร์บ๊อบเดลจะโทรศัพท์ส่วนตัวเลยครับเรียกคริสโตเฟอร์ลอยและโทมัสวิลสันมาที่สตูดิโอครับเรื่องนี้ตลกครับเพราะว่าโทมัสวิลสันเนี่ยนึกว่าบ๊อบเดลกับโรเบิร์ตซิมคิสจะโทรเรียกแกมาไล่ออกกลางกองถ่ายครับแต่ที่ไหนได้ทั้งผู้กำกับและโปรดิวเซอร์เรียกนักแสดงนำทั้งสองมาเพื่อจะชี้แจงครับว่าพวกเขาตัดสินใจให้เอริก สโตลออกจากหนังเรื่อง Back to the Future ไปแล้วจะเปลี่ยนนักแสดงนำให้กลายเป็นไมเคิลเจฟ็อกซ์ฉะนั้นทั้งคู่ต้องทำงานที่ผ่านมา5สัปดาห์ใหม่ทั้งหมดครับ สุดท้ายหนังก็เลยออกมาอย่างที่พวกเขาวางแผนเอาไว้ 100% นะครับ ติดปัญหาเดียวนะครับก็คือในฉากนี้ครับ ฉากที่บิฟโดนมาร์ตี้แม็กฟลายต่อย คือมันก็ออกมาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับเราในฐานะผู้ชมเนี่ย แต่ปัญหาในเชิง production ก็คือ ในจังหวะที่ตัดมารับหน้าโทมัสวิลสันหรือว่าบิฟกำลังโดนต่อยนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าทางสตูดิโอจะออกมาปฏิเสธนะครับว่าตามเงื่อนไข พวกเขาไม่ได้ใช้ภาพของเอริกสโตที่ถ่ายทำมาแล้วแม้แต่น้อย แต่เจ้าตัวเองเนี่ย ตัวโทมัสวิลสันคนที่เล่นเป็นบิฟเอง แกบอกว่าแกจำได้แม่นเลยครับว่าไอ้หมัดที่ต่อยกันในหนังเนี่ย มันไม่ใช่มือของไมเคิลเจฟ็อกซ์แต่มันคือมือของเอริกสโต100%แกบอกแบบนี้ครับว่าผมเป็นคนโดนต่อยเอง ฉะนั้นผมจำได้แน่นอนว่าหมัดหมัดนั้นเป็นของใคร ปัญหาที่ตามมาก็คือ อย่างนี้ Back to the Future มีสิทธิ์ใช้ footage ของนักแสดงที่ออกไปจากกองถ่ายแล้วอย่างนั้นหรือ คือสุดท้ายหนังก็ไม่ได้มีการตัดแก้ไขอะไรนะครับ และตัวเอริกสโตเองก็ไม่เคยออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับ Back to the Future เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ซึ่งเอริกสโตเองไม่ใช่นักแสดงคนเดียวนะครับ ที่ดูจะมีปัญหากับ Back to the Future ครับ อีกคนหนึ่งที่ไม่แพ้กันก็คือคริสปินโกลเวอร์คนที่รับบทเป็นจอชแม็กฟลายในเรื่องนั่นเองครับ ปัญหาของคริสปินโกลเวอร์ก็คือ ถึงแม้ว่า Back to the Future ภาคแรกเนี่ยตอนจบมันจะเหมือนไม่จบนะครับเราจะมีการเดินทางต่อเนื่องไปเนี่ย แต่ความเป็นจริงแล้วไอเดียของโรเบิร์ตซิเมคิสในการจบหนังแบบนี้เนี่ยแกไม่ได้มีแผนจะทำหนังภาคต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ แกคิดว่าการจบด้วยการออกเดินทางครั้งใหม่เนี่ยมันเป็นวิธีการจบที่น่าสนใจดี แต่อย่างที่เห็นครับ หนังมันสำเร็จเกินไป Back to the Future ก็เลยจำเป็นจะต้องมีภาคต่ออีกถึง 2 ภาคครับ คิดง่ายๆครับ ต้องมีภาคต่อแบบนี้เนี่ย อย่างแรกที่ต้องคิดก็คือ เราต้องไปตามนักแสดงจากภาคแรกกลับมาให้หมด ซึ่งเขาก็ตามกันกลับมาได้เกือบหมดครับ ติดไม่กี่คน และในไม่กี่คนที่ว่านี้ก็มีทั้งคลอเดียเวลส์ที่รับบทเป็นเจนนิเฟอร์ แฟนของมาร์ตี้ในหนังภาคแรกครับ ที่ช่วงเวลานั้นแม่ของคลอเดียเวลส์เนี่ยป่วยหนักครับ เธอไม่สามารถรับงาน Back to the Future ภาค 2 ได้ครับ คือไม่ใช่ว่าแค่เธอไม่สามารถรับงาน Back to the Future ภาค 2 ได้เท่านั้นนะครับ แต่ในช่วงยุค 90 เนี่ยคลอเดียเวลส์แทบจะลาออกจากวงการแสดงไปเลยครับโรเบิร์ตซิมคิสก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงครับ แล้วก็เรียกเอาอลิซาเบธชูมาเล่นเป็นเจนนิเฟอร์แทน แล้วถ่ายทำตอนจบของหนังภาคแรกที่เป็นรอยต่อของหนังทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาใหม่ครับ ตัวซิมคิสพูดติดตลกนะครับว่าเพราะว่าแกไม่รู้ว่าหนังมันจะต้องทำภาคต่อ ถ้าแกรู้ว่าหนัง Back to the Future จะต้องมีภาค 2 นะ แกคงไม่ให้เจนนิเฟอร์ขึ้นรถขึ้นมาด้วยแบบนี้หรอก และถึงแม้ว่าจะต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงที่เล่นเป็นเจนนิเฟอร์ แต่ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่ดีครับ แต่กับนักแสดงอีกคนหนึ่งสิครับที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ อย่างที่บอกครับคริสปินโกลเวอร์ที่รับบทจอชแม็กฟลาย เพราะในภาค 2 เนี่ยตัวละครจอชแม็กฟลายมีบทสำคัญพอสมควรเลยครับแต่การเจรจากับคริสปินโกลเวอร์ไม่ประสบความสำเร็จครับเจ้าตัวไม่ยอมเล่นหนังภาคต่อแต่มันด้วยเหตุผลอะไรหนังที่ประสบความสำเร็จทำไมเจ้าตัวไม่อยากอยู่ในนั้น ความจริงแล้วเหตุผลมันไม่ชัดเจน 100% นะครับตัวแกเองเนี่ยมักจะออกมาบอกว่าแกไม่ชอบตอนจบของหนังภาคแรกแกก็เลยไม่ขอเล่นหนังภาค 2 ต่อในขณะที่ถ้าเราไปเช็คข่าวในอินเทอร์เน็ตย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นข้อมูลจำนวนมากครับว่าไอ้ที่คริสปินโกลเวอร์ไม่ยอมเล่นหนัง Back to the Future ภาค 2 เนี่ยเป็นเพราะว่าแกตกลงเรื่องค่าตอบแทนกันไม่ลงตัวครับพูดให้เป็นภาษาคนหน่อยก็คือแกอยากได้ตังค์เพิ่มครับแต่สตูดิโอไม่ให้ทุกอย่างก็เลยไม่ลงตัวเราก็เลยไม่ได้เห็นคริสปินโกลเวอร์เป็นจอชแม็กฟลายครับ แต่อย่างที่เราเห็นครับว่าในหนังภาค 2 เนี่ยยังไงซะก็ยังมีตัวละครจอชแม็กฟลายอยู่ครับซึ่งเขาก็ไม่ได้แก้อะไรยากเย็นครับคริสปินโกลเวอร์ไม่เล่นก็ไปหาคนอื่นมาเล่นก็จบครับนักแสดงที่เล่นเป็นจอชแม็กฟลายในหนังภาค 2 และ 3 ก็คือเจฟฟรีย์ไวส์แมนคนที่รับเล่นเป็นจอชแม็กฟลายทั้งตอนหนุ่มตอนกลางคนแล้วก็ตอนแก่ครับ แต่ผมว่าหลายคนเห็นไม่ต่างกันครับว่าทีม Makeup Artist เนี่ยพยายามจะแต่งหน้าให้กับเจฟฟรีย์ไวส์แมนออกมาให้ดูคล้ายกับคริสปินมากที่สุดครับแต่งหน้าให้คล้ายแล้วมันแปลกตรงไหนใช่ครับเบื้องต้นเนี่ยไม่แปลกครับเพราะตัวละครเจนนิเฟอร์ที่อลิซาเบธชูเล่นเนี่ยเธอก็ถูกแต่งหน้าแต่งตัวทำผมให้คล้ายๆกับคลอเดียเวลส์ครับและแต่งเจฟฟรีย์ไวส์แมนให้คล้ายกับคริสปินโกลเวอร์มันผิดตรงไหนผิดครับผิดก็เพราะคริสปินโกลเวอร์ไม่พอใจเป็นอย่างมากครับที่ใน Back to the Future ภาค 2 ทีมงานพยายามแต่งหน้าไวส์แมนให้เหมือนกับหน้าของแกครับแย่กว่านั้นก็คือทีมงาน Back to the Future มีการเอาพิมพ์หน้าของแกที่เคยทำเอาไว้ตอนเล่นหนังภาคแรกเอามาทำหน้ากากหน้าจอชแม็กฟลายแล้วให้ไวส์แมนสวมตอนแสดงครับคริสปินพูดชัดเจนนะครับว่าถ้าเอาคนใหม่มาเล่นไปเลยเนี่ยเหมือนตัวละครเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแกไม่ได้ติดขัดอะไรแต่แกไม่พอใจอย่างมากครับที่มาทำหน้ากากของแกสวมไปบนนักแสดงคนอื่นแบบนั้นซึ่งความไม่พอใจที่ว่าแกก็ไม่ได้แค่ไม่พอใจนะครับแต่คริสปินโกลเวอร์ตัดสินใจยื่นฟ้องหนัง Back to the Future ภาค 2 ครับฐานเอาใบหน้าแกไปใช้งานโดยไม่ได้ขออนุญาตและเรื่องก็จบลงตรงที่ Universal Picture และหนัง Back to the Future ภาค 2 ต้องเสียเงินให้กับคริสปินโกลเวอร์มากถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐครับใช่ครับทุกอย่างจบลงถึงจะไม่ค่อยดีแต่ก็จบลงครับ เหล่านี้คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของเส้นทางที่ค่อนข้างจะดูขรุขระสำหรับหนังเรื่อง Back to the Future นะครับแต่หนึ่งสิ่งที่ชัดเจนที่สุดจากเรื่องราวเหล่านี้ก็คือไม่ว่าจะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวนักแสดงหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามมันชัดเจนครับว่าโรเบิร์ต เซเมคิสผู้กำกับและบ๊อบเกลโปรดิวเซอร์ทั้งคู่มั่นใจในภาพที่ตัวเองจินตนาการไว้ขนาดไหนระดับว่าถ่ายหนังมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่อยู่ในสมองของพวกเขาเนี่ยถ่ายใหม่มันก็ต้องถ่ายใหม่ครับซึ่งก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ยืนยันเรื่องความหนักแน่นในการตัดสินใจของโรเบิร์ต เซเมคิสและบ๊อบเดลครับนั่นก็คือเรื่องราวของรถคันนี้ครับ รถยนต์ time machine ในเรื่องนะครับ พวกเขาตัดสินใจใช้รถยนต์เดลโลเรียนด้วยเหตุผลเดียวเลยครับว่า คือในหนังมันมีฉากที่เด็กในปี 1955 เข้าใจว่ารถมันเป็นยานอวกาศ ฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะได้รถที่ใช้เป็น time machine ให้มันดูเป็นยานอวกาศหน่อยครับ นั่นแหละครับ เขาจึงตัดสินใจใช้เดลโลเรียนที่มีประตูแบบปีกนกครับ โดยตัวของบ๊อบเดลเคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรถ time machine เดลโลเรียนในหนังว่า ตอนทำงาน Back to the Future เนี่ย พวกเขาได้ข้อเสนอจาก Ford ครับ Ford อยากจะจ่ายเงินให้กับ Back to the Future เกือบจะแสนเหรียญแหละครับ ด้วยเงื่อนไขเดียวครับก็คือ ถ้าพวกเขายอมใช้ Ford Mustang เป็น time machine ในเรื่อง Ford จะจ่ายเงินให้กับหนัง Back to the Future 75,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าคูณเป็นเงินไทยยุคสมัยนั้นก็คือราวๆ 2 ล้านบาทครับ บ๊อบเดลกับโรเบิร์ตเซเมคิสตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ยากนะครับ พวกเขาให้คำตอบกับฟอร์ดไปสั้นๆครับ ใช่ครับ ดรเอมเมตบราวน์ไม่ขับมัสแตงว่ะ นี่แหละครับความมั่นใจและความเชื่อใจในความคิดของตัวเอง ที่บ๊อบเดลและโรเบิร์ตเซเมคิสมีต่อหนัง Back to the Future และความมั่นใจเหล่านั้นมันก็ทำให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จ และกลายเป็นตำนานได้จนถึงทุกวันนี้ครับ <laughs>